นี่ใคร
วันนี้เราจะมาเล่น cookie run ให้ได้ สถิติ
แปดแสน
หนึ่งล้านครับ
โอ้ จะถึงเลยเล่นอย่างเงี้ย
แน่นอนครับ เพราะผมเทพครับ วันนี้เราจะมาเล่นตัวซอมบี้นะครับ ซอมบี้เน่านอกครับ เราจะมาเริ่ม
ออกก่อนออกก่อนออกก่อนออกจากเกมก่อน เบาแสง ตั้งค่าเลย เบาแสงอะเบาแสงหน้าจอ
ไม่เห็นมีเลย
วันนี้ผมจะมาเบาแสงก่อนครับ
นะ
ตามรถเลย เฮ้ยขึ้นนิดนึง ดำเกิน
เนี่ยไม่เห็นของมึงบ้างเหรอ
วันนี้เราจะมาเพิ่มแสงหน่อยครับ ปิด
เออแค่เฮ้ย
อะไร
อ่ะถือก่อน
เอาต่ำอีก
เจ๊เนี่ยเหรอ
นี่เออ
เงาไอโยกไม่ใช่เหรอ
ขึ้นอีกนิดนึง
อืม
นิดเดียวอ่ะ
เออเนี่ยวันนี้มีอีเฟสมีอีนี่อีแหนมใครอะ
เออ อ่ะเข้าเกมเลย
วันนี้เราจะมาเข้าเกมเล่น cookie run ครับ ทำสถิติให้ได้หนึ่งล้านครับ เริ่มได้ครับ ไป
เล่นถนัดเอาหมุนไปด้านถนัดเลย
go มึงถ่ายงั้นแหละ มึงถ่ายดีๆเลย กูนั่งอย่างนี้ได้ กูได้อยู่แล้วแหละร้านอ่ะ มีตัวไม่ผัดด้วย
เออแต่งตัวเรียบร้อยตาย
ไม่แน่ทำลายสถิติเดิมเลย
เขาสวยนะเขาแต่งตัวเรียบร้อยเขาไม่ได้ว่าแกเหมือนเมืองไทยนะ นุ่งผ้าสิ้นผ้าจะใบผ้าจะเบนเขาก็นุ่งแค่เข่า
นี่ตบเกมแตกเลย
โอ้
โอ้ย โหดจริงๆ โหดเยี่ยมยอด โยโย่โย
จงเชิญบาทพร้อมกรอบเขาของเห็นแก่เนื้อแก่น้ำแก่เนื้อนะจ๊ะ
โย แบตใกล้แบตใกล้จะหมดแล้วครับ
องค์เนี้ยหลวงขุนแผนเนี่ยโลห้าเก้าสองแสน ห้า ไอ้เหี้ยเนี่ยแต่งตัวไม่เรียบร้อยใส่ไปสาดกรอบเท่าไหร่แล้ววะ หาอ่าน
แอะ ยังมีมา
นี้เราก็จะถึงด่านทะเลครับ
พวกเราวันนี้ไปกินข้าวบ้านตาแดงเนี่ย
ด่านที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ครับผมลืมแล้วครับ ด่านที่ประมาณนัก
ไปครับกลับบ้าน
จะที่สี่ แบบนึง
ไม่ตรงไม่แป๊บแล้วได้เดินกลับอย่างนั้นก็นอนกับตาแดงไปเลย
อันสุดท้ายแล้วนี่
เสียเอาไอ้ท็อปนอนน้ำเด้อ เอาไอ้ท็อปนอนน้ำเด้อ
วันนี้เราก็ขึ้นสวรรค์ชั้นแปดครับ
ก็มันไม่อยากกลับบ้าน
นอนกับไอ้โจนัสแล้วกันโจนัส
อยาก กลับแล้ว วันนี้ผมก็พักแค่นี้นะครับ
เดี๋ยวนอนรับ
เดี๋ยวปีหน้ามาต่อ